ทักทายได้นะครับผมอ่ะอาจารย์สักนิดนึงไหมให้นาวที่
ครับ
ได้ครับ
เคยครับผม
ได้ครับ คืออย่างงี้ครับ
อืม
เอ่อ ตอนแรกเนี่ย โอ้โฮ ต้องให้เล่าถึงใน ในที่ประชุมเลยไหม?
อ่าแล้วแต่อาจารย์เลยฮะแล้วแต่อาจารย์เลย
ในที่ประชุมเลยนะ คือตอนแรกก็ได้
ครับผม
ก็ได้ ได้โจทย์มานะครับ อันนี้เล่าเป็น story เลยแล้วกันเนาะ ก็คือว่า
ครับผม
เอ่อ ตอนแรกที่ได้โจทย์มาเนี่ย พี่ตี่ กฤษ โทมัส ของเรานะครับ เจ้านายเราเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีโจทย์มาให้นะ
ครับ ใช่
ชื่อเพลงว่า ไม่มีชื่อเพลงด้วย ไม่มีชื่อเพลง แต่บอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ร้อยคูณร้อย
อืม
จะให้ไผ่พงศธรร้องกับแพทวง KLEAR ตอนแรกก็อึ้งนะ
อืม
ก็อึ้ง อึ้งไปแล้วก็ เอ่อ เขาถามว่า "หนุ่ม เอาไปทำนะ ทำได้ไหม?" ผมก็ได้แต่แหงนไปมองหน้าเขาแล้วบอกว่า "ได้ครับ" แต่ในหัวนี่คือ blank blank มากอะ
<laughs>
blank มาก เฮ้ย
ครับ
<laughs>
กูจะทำอะไรวะ กูจะทำยังไงวะ แต่แบบ
เหมือนเหมือนเขาต่าง
อืม
ได้ครับ
กันเยอะอะเนาะสองสองคนเขาร้องมันคนคนละแนวนะพี่เนาะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่า ถามว่าได้ไหมอะ เราจะบอกไม่ได้ครับ ก็ ก็ไม่ได้ไง เราต้องได้ครับ
ไม่ได้
อืม
ไว้ก่อน <chuckles>
ครับ นี่คือคุณสมบัติของนักเขียนเพลงที่ดี
ครับ ใช่
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าอะไรคือได้อย่างเดียวได้ไว้ก่อนครับ
ได้ครับ
ต้องตอบโอ้ yes
มองหน้าเขาแล้วบอกได้ครับ
say yes อย่างเดียวครับ
ใช่ๆครับ แล้วเสร็จปุ๊บ เขาก็ให้โจทย์มาบอกว่า ให้นึกถึง เอ่อ ให้โจทย์มาว่าให้นึกถึงเพลงเนี้ยของพี่กบเสาวนิตอะ
ครับ
กับ กับพี่กบทรงสิทธิ์อะ
อืมอืมหากันจนเจอ
หากันจนเจอ อา
อืมครับ
แต่เราก็หากันจนเจอน่ะ
อืม
ก็คือเป็นการ
ครับ
อัน เพลงนั้นเขาพูดถึงแบบ เฮ้ย คนแบบอยู่ต่างที่กัน แล้วก็ในที่สุดก็ได้มาเจอกัน ถูกเปล่า แต่
อา
ครับ
ว่าเพลง
ใช่ครับ
เพลงเนี้ยเขาบอกว่า เฮ้ย เพลงเนี้ยขอแบบหากันไม่เจอนะ หากันจนไม่เจอนะอ้าว
โอ้โฮ
หากันจนไม่เจอยังไงวะ
ครับ ครับ
หากันยังไงก็หาไม่เจอเว้ย อ้าว แล้วเอาไงอะ
อืม
แต่ตอนจบต้อง Happy Ending ด้วยนะ
ครับ
อือหือ
อ้าว
หนักเลยทีเนี้ย
หากันไม่เจอแล้วตอนจบต้อง happy ด้วย อ้าว กูจะ happy ยังไงวะหาไม่เจอ
ครับ
<chuckles>
ครับผม
ก็ ก็เครียด ๆ กันไป แต่ว่า
อา
เอ่อ เขาบอกว่าเขา
<laughs> คิดเกี่ยวกันไป
เครียด ๆ กันไป แล้วเขาก็บอกว่า เอาอย่างงี้ เขาอยากให้เห็นภาพแบบว่า เขาอยาก เอ่อ เขาอยากมี เอ็ม วี แบบไผ่เดินมา
อืม
ไผ่เดินมาซื้อกาแฟ เสร็จปุ๊บไผ่เดินออกไปปุ๊บ
ครับ
แล้วก็แพทก็เดินสวนเข้ามา
อ
อืม
ก็ส วนกันอยู่อย่างเงี้ย
ื ม
เดินสวนกันไม่เจอ
ครับ
ไม่เจอ ไม่เจอกันอยู่อย่างเงี้ย
อันนี้เคยเจอเคยเจอหลายเรื่องในหนังหลายเรื่องครับเจอเจอบ่อยทั้งทั้งหนังต่างประเทศทั้งหนังไทยเลยมีมีแบบมีช็อตนี้ครับ
แต่ อาใช่ ผู้หญิงเลี้ยวซ้าย ผู้ชายเลี้ยวขวา ผู้หญิง อะอะไรนะ
อ่า
ผู้หญิงเลี้ยวซ้าย ผู้ชายเลี้ยวขวา ประมาณนั้น
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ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 
แต่
ใช่
ประเด็นมันไม่ใช่แค่นั้นไง ประเด็นมันก็คือแบบว่า มันต้องแฮป Happy Ending นี่สิ
อ
อ
มันไม่เจอเงี้ย
ืม
ืม
แล้วจะทำยังไงให้มัน happy ได้วะ
ครับ
อืม
ก็เลย ก็เลยคิดว่า เฮ้ย มัน ส มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ จะตอง เอ่อ จะต้องทำให้เจอตอนจบให้ได้ ถ้ายิ่งถ้ามันยังเดินวน
ครับ
อืม
เราก็ไปนั่งคิดนอนคิด นอนคิดอยู่เป็นอาทิตย์เลยว่า
อืม
แล้วเขาบอกว่าจะต้องมีส่งด้วยนะ จะต้องมีคืบหน้าด้วยนะ หนึ่ง อาทิตย์จะต้องมีคืบหน้ามานะ โอ้โฮ เหลืออีก สอง วันต้องส่งงานแล้ว
ใช่
เอาไงดีวะ
ครับ
นอนคิดอยู่ สี่ห้า วันแล้ว
อะฮะ
ก็คราวนี้ก็คือ เอ่อ ก็คิดว่าถ้า ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หมายถึงว่าถ้ายังเดิน
ครับ
เดินกันไม่เจอกันอยู่เงี้ย ผู้หญิงก็เดินไปผู้ชายก็เดินวนกันอยู่เงี้ยไม่เจอกันน่ะ
อืม
มันไม่มีวันเจอกันแน่เลย เราต้องทำต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เอางี้ ถ้าเราไม่หยุดอะ ถ้าเราไม่หยุด มันต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องหยุด
อืม
มันต้องมีคนหนึ่งหยุดอยู่กับที่ก่อน แล้วอีกคนหนึ่งจะเดินมาชน ใช่ไหม
ครับผม ครับใช่ครับ
มันจะหยุดวงจร จะหยุดวงจรเดินวนอยู่อย่างเงี้ย มันต้องมีคนใดคนหนึ่งหยุดก่อน ก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อืม ครับ
ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย ให้นานขึ้นอีกนิดนึงอะ ให้นานขึ้นอีกนิดนึงอะ
อืม ครับ
โอเค วัน วันนี้เราอาจจะแบบอยู่ตรงเนี้ย นั่งลองนั่ง นั่งแทนที่จะซื้อแล้วก็เดินกลับไปกินออฟฟิศ ซื้อกาแฟแล้วเดินกลับไปกินออฟฟิศ เราลองซื้อกาแฟแล้วนั่งที่เก้าอี้สักตัวหนึ่งก่อนดีไหม อีกสักแป๊บหนึ่งกินกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วค่อยออกไป
ครับ
เขาอาจจะเดินเข้ามาก็ได้ มันเกิดความหวังขึ้นมา
อืม
มันเกิดความหวังขึ้นมาใน
ครับ
ใน ใน ในหัวใจเลยว่า เอ้ย แค่เราหยุดรออ่ะ มันอาจจะได้เจอ แค่คำว่าอาจจะ มันเกิดความหวังหัวใจพองโต ก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราเอาตรงนี้แหละ
อืม
เอาตรงเนี้ยมาเขียนเป็นเพลง ก็เลยคิดท่อนฮุกเลย ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคย อะไรนะ ลืมเนื้อตัวเอง
ให้นานกว่าที่เคยมา <laughs> โอ้โฮตายแล้ว
เออ <laughs> ลืมเนื้อตัวเอง
<laughs> ครับ
เขียนเพลงเยอะ ลืม ๆ บ้าง ให้
ครับ
หลายหลายเพลงหลายเพลงจัดลืม
นานกว่าที่เคยมา
ใช่
เออ พี่ คือพี่เป็นโรคอย่างงี้ คือเวลาแต่งเพลงแต่งเสร็จแล้วต้องลืม
ต้องทิ้งใช่
มันถ้ามาจำจำ
ครับ
ๆๆ
อยู่ในหัวหมดเลย มันจำไม่หมดก็เลย
มัน เดี๋ยวมันตีกัน
แต่งเสร็จแล้วลืมทิ้ง ใช่ มันตีกัน
ครับ
แต่งเสร็จแล้วทิ้ง แต่งเสร็จแล้วทิ้ง ต้องล้างจากหัว
ใช่
ถ้าฉัน
ใช่
เอาใครใครทราบเนื้อพิมพ์บอกหน่อยครับ
อยู่ตรงนี้ให้นาน <laughs>
<laughs>
บ้าบอ เออ ก็เลยกลายเป็นว่า โอเค
อืม
พอเรา
อืมครับ
พอ พอเรา เอ่อ มี เราลึก เราก็เลือกว่าจะเขียนเนื้ออย่างนั้นใช่ไหม ก็เลยคิดฮุกขึ้นมาท่อนนึงนั่นแหละ
ครับผม
ก็เป็นฮุกท่อนนี้
ครับ
เขาบอกว่าต้องไปส่งแล้ว เพราะฉะนั้นมีเวลาคิดให้ครบจบกระบวนความ ฮุกท่อนนั้นน่ะเขียนภายในประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง
อืม
ท่อนฮุกนั้นนะ
อืม ครับ
พอเราแตก
อืม
ครับ
ตีโจทย์แตกแล้วอะมันก็ไหลเลย ปึ้ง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  ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ แต่ว่าได้เฉพาะท่อนฮุกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวครับพี่หนุ่มผมผมขอแทรกนิดนึงเอาแล้วอย่างนี้มันไม่ผิดคอนเซ็ปต์พี่เขาแล้วครับพี่เขาบอกว่าห้ามเจอกันนะครับเขาห้ามบอกเขาบอกห้ามเจอไม่ใช่เหรอครับ
ครับ ก็ไม่ ก็ยังไม่เจอไงครับ เจอตรงไหนครับ
อ๋อหมายความว่าถ้าถ้าหยุดรอเนี่ยถ้ามันเจอกัน
ยังไม่เจอเลยครับ
ถ้า
มันก็ห้าห้ามเจอใช่ไหมครับไม่ให้เจอใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่เจอครับ ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคย
ถ้าถ้า
ถ้าฉันอยู่
อ๋
มันมีคำว่าถ้า
ตรงนี้
ออ๋อคือยังไม่เจอยังไงก็ไม่เจอ
เออ ยังไม่เจอครับ
แต่อาจจะเจออ๋อครับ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 
แต่อาจจะเจอหัวใจมันพองโตมันยังมีความแฮปปี้อยู่ มีความ happy
เดี๋ยว
อื
ending
ผมขอแทรก ขอแทรก
ม
ขอแทรก ขอแทรกตรงนี้นิด นิดหนึ่งนะ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ครับครับ
ครับ
ผ่านเลยไป เอ่อ คำบางคำอะเปลี่ยนซิตเลยนะ ค คำแค่คำเดียวนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นกรณีเคสเนี้ย
ใช่ๆ
บางทีคุณเลือกคำ คุณบอกว่า เฮ้ย คำแค่คำเดียวเอาไปยัด ๆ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  ใส่ก็ได้ ไม่ได้นะครับ
มันเปลี่ยนเลยนะครับ
คำแค่คำเดียวมันเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนซิต เปลี่ยน หมายถึงว่าเปลี่ยน อ่าเปลี่ยน
เปลี่ยนสถานการณ์
อืม
เปลี่ยน
น่ะเปลี่ยนสถานการณ์ไปเลย
ใช่เปลี่ยนสถานการณ์ไปเลย อย่างของที่ที่พี่แฟรงค์ถามเมื่อกี้อะว่า
อืม
อ้าว เจอกันแล้วไม่ใช่เหรอ แต่อาจารย์เขียนหัว Hook ไว้ว่า ถ้าไงครับ
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้
คำว่าถ้าคำเดียวอะ
อืม
ถ้านี่คือยังไม่เจอนะครับ ถ้าครับ
คือฉัน
อืม
ฉัน ฉันยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง ฉันยังไม่อยู่ตรง ฉันยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ให้นานเลยนะ ถ้าฉันคือคิดอยู่ในหัวว่า
ครับ
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานเนี่ย อาจจะได้เจอคนคนนั้นก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเจอหรือยังครับ
อืม
ยังไม่เจอ
ยังยังยังไม่
ไม่
นะครับ
เจอครับอืม
เจอ ใช่ๆ
แต่มีความหวังขึ้นมาแล้ว จากที่ปกติเดินไปเดินมาเดินวนแล้วก็ไม่มีความหวังเลย
ครับ
พอคิดว่าถ้าฉันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อาจจะได้เจอนะ มีความหวังขึ้นมาในหัวใจชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
กลายเป็น happy ending เลย
อื ม ครับครับ
อืม
ตอน ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันพอไหม มัน มัน happy พอไหม ก็เลยไปถามพี่ตีว่า พี่ตีครับ อยากได้ท่อนเพิ่มอีกไหม อยากมีท่อน interlude ท่อนอะไรเสริมอีกไหม
ครับ
พี่ตีบอกเฮ้ยไม่ต้องแล้ว มันจบกระบวนความของมันอยู่ในนั้นแล้ว มัน happy แล้ว โอเค พอพี่เขาบอกว่า
อืม
มัน happy แล้ว ก็ ก็เลยจบอยู่แค่ตรงนั้น
เราก็แฮปปี
เราก็ happy ไปด้วย <laughs>
เรา
<laughs>
พี่เขา happy เราก็ happy ก็คือ ตอน ตอนแรกเอาไปส่งแค่ท่อน hook ก่อน เอาส่งแค่ท่อนฮุกอย่างเดียว
ครับ
แล้วพอเขาซื้อ
ครับ
hook เขา เขาโอเคกับ hook ปุ๊บ คราวนี้เราก็เขียนท่อนอื่นต่อเลย
อืม
นะครับ
อืม ครับ
คือ คือตอนแรกกะว่าจะเขียนทั้ง ทั้งหมดแหละ แต่เขาบอกว่าขอความคืบหน้าด่วนก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรไปส่งเขาก่อน
อืมครับ ครับ
ก็เลยเอาทำฮุกไปก่อนนี่แหละ
อืม
อืม ไปส่งเขาก่อน
อืม
ครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้
อาอันนี้คือ ครับ คร่าว ๆ ของให้นานกว่าที่เคย แต่เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวมาเจาะลึกเพลงนี้กันด้วยนะครับ